สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ บี ซี ค่ะเป็น Bcwinter นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Gone Home นะคะ part ที่สามนะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา จี ทู เอ ดอท คอม ด้วยนะคะ ซื้อเกมถูกซื้อที่ จี ทู เอ นะคะ ตอนนี้เราก็มาลง basement กันแล้ว จะบอกว่ามืดโคตรๆ บี ซี มองอะไรไม่เห็นเลย basement นี่คือมันจะจบหรือยัง อะไรยังไง โอ้มีจะมีทางล็อกอย่างนี้นะ อุ้ยมืดตื้อตื้อทำไมมันมืดตื้อตื้อเจอ potato chip ที่กินไม่หมดนะคะ พับเอาไว้ตรงนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรโยนทิ้งไป เจอกระดาษโน้ตนะคะ เอ่อสมันธาที่รัก ฉันอยากจะคอเนี่ย ฉันอยากจะแต่ง เอ้ย ฉันอยากจะขอบคุณคุณมากๆเลยที่อยู่ able for the เอออะไรเนี่ย โอ้ช่างมัน นี่คือลอนนี่ขอบคุณอะไรสักอย่างนะคะ ว่าช่างมันแล้วกัน บี ซี อย่างว่าอันนี้ บี ซี มาเล่นขำๆนะคะ ไม่ไม่คิดจะแปลอะไรใดทั้งสิ้น S กับ L นี่สมันธากับลอนน
It's different now.
ี่ น่ารักจุงเบย
I mean, we still hang out all the time like before. But now when no one else is around, well, you know. So you could say we're dating. But it's secret. Secret dating? I don't know. I mean, I guess that's the real difference. Now when we get off the phone or go home for the night, or it's just quiet and we're alone, we say I love you.
อืม อันนี้ก็พูดถึงประมาณว่าหลังจากนั้นก็คือแซมกับลอนนี่เนี่ยก็ยังมีการออกไปเดทด้วยกันอยู่นะคะ แต่คือก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเดทได้ไหมหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย worksheet แบบแบบแบบอะไรอ่ะแต่ลายมือเหมือน บี ซี มากเลย ช่างมันเถอะ ไม่อ่านนะ ไม่อ่าน ใครอยากรู้ต้องมาอ่านเองเล่นเองนะคะ นี่คราวนี้มาเขียนแคทเธอรีน อ้าว นี่ของเรานี่หว่า is for K มาจากคำว่า kind คือใจดี A amazing ก็มหัศจรรย์หรือแบบน่าตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างงี้ว่า I มาจากฉลาดนะคะ intelligent T คือ talent คือมีความสามารถ L light heart เป็นคนที่แบบจิตใจบริสุทธิ์อะไรอย่างงี้ I important สำคัญ แล้วก็ N มาจาก nice คือคนดีนะคะ เราสินะ ตัวละครของเราน่าจะชื่อว่าแคทเธอรีนนะคะ แต่ว่าเสียงพูดเมื่อกี้น่าจะเป็นของซามันธาเหมือนกับว่าเราได้อ่านอะไรพวกนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับซามันธานะคะทำไมมันมืดขนาดนี้ Read College ซามันธาเอ่อ in your admission creative writing อันนี้ก็เป็นจดหมายแสดงความยินดีเกี่ยวกับอะไรสักอย่างของสมันธานะคะยินดีด้วย
I'm so stupid sometimes. I was telling Lonnie that I got into my college summer program thing, and I was all making plans like, you should come visit me, stay in my dorm room. But she said, Sam, I ship out on June sixth. I was like, ship out? To where?
She said, to basic training. What did you think I was doing all that R O T C stuff for? I guess she's been planning to join the army right after high school since she was like twelve. And I guess she's really going to do it. So I was like, after graduation, I'm just never going to see you again? She said, let's just have fun while we can.
เอ่ออันนี้นะคะพูดถึงว่า เอ่อแซมเนี่ยเหมือนกับจะลงเรียนช่วงซัมเมอร์แล้วก็จะมาอยู่หอพักหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็บอกลอนนี่ว่าให้ลอนนี่มาหาที่ห้องที่หอหอพักของแซมได้นะแต่กลายเป็นว่าลอนนี่บอกว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวฉันก็จะไปแล้ว แล้วเออแซมก็ถามว่าจะไปไหนลอนนี่ก็บอกว่าจะไปเข้ารับการฝึกเหมือนกับแบบจะเป็นทหารอาจจะเป็นทหารเรือหรืออะไรสักอย่างอะนะคะ แซมก็แบบเออก็ก็ช็อกนะแต่คือก็เข้าใจแหละเพราะว่าก็รู้ว่า ลอนนี่เนี่ยอยากเป็นทหารมาตั้งแต่สมัยอายุสิบสองแล้วนะคะ แล้วก็แซมก็ถามว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมลอนนี่ก็บอกว่าก็ใช้เวลาที่เหลือให้มีความให้สนุกสนานที่สุดเท่าที่ทำได้ละกันอะไรประมาณนั้น คือคือแบบไงอะให้สนุกด้วยกัน แบบเท่าที่ยังเป็นไปได้อะไรประมาณนี้อืม อันนี้คือ เป็นสร้อยนะคะสร้อยทองคำทอง สิบสี่เค เออลอนนี่กับแซมตั้งใจว่าจะซื้อให้กันหรืออะไรประมาณนั้นปะสุดท้ายก็น่าจะไม่ได้ซื้อดราม่าวะ มืดจุงเบย นี่อีกแล้วหนังสืออันนี้ละอะไรเนี่ย Deterrent Father Love with a Father Love and Career อืมคืออะไรอ่ะ ไม่เอาไม่อ่าน บี ซี ไม่ชอบอ่าน เบื่อ อันนี้ใครอ่ะ คุณหมามีเหรอ That mom citizen citizenship stuff มีทางนี้กับทางนู้นไปทางนี้ก่อน เอ๊ะ เอ๊ะเฮ้ยทำไมทางมันเยอะจังวะ มันเยอะไปนะมองตรง เดี๋ยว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  ตอนนี้เริ่มงงแล้วทางไหนไปทางไหนเนี่ย อ่าอันนี้คือให้แซมนะคะ จากลอนนี่ อันนี้น่าจะหมายน่าจะเป็นช่วงที่ลอนนี่เนี่ยไปฝึกแล้วนะคะ แล้ว ก็
They tell you to stick with the group on field trips, Katie.
ค่อย เออส่งอันนี้มาให้แซมนะคะ
There's a reason for that. Lonnie and I snuck off on the side paths at Multnomah Falls and got a little lost. Okay, a lot lost. Like, for hours. Right before the bus left, we found a trail and came running down the path, soaked and covered in mud, shouting for the bus not to leave. The school called home. Mom and Dad said, you didn't get into trouble like this before you met that Lonnie girl. But I don't think they know, know about us. The kids at Todd's band lost their singer. Todd said he sucked. Lonnie said he got sick of Todd's shit, and he was complaining about needing a new singer. So Lonnie was like, I can sing. And they were all kind of like, you can? And she was like, probably. But she's been rehearsing with them for like a week now. And I finally got to see them play in Todd's basement today. And she's actually really amazing. I feel so proud when she's on stage. It's incredible being in awe of someone you love. So everybody knows it's like a temporary situation till she ships out in June. But till then, I'm gonna be at every single show.
เอิ่มจะบอกว่าเมื่อกี้ บี ซี ไม่ได้อ่านเลยแล้วมัวแต่เดินหาของ เอาไฟไม่ติดซะงั้นแล้วก็มองไม่เห็น ไม่มีอะไรมั้งในนี้ ตรงนี้มันเป็นห้องอะไรสักอย่าง ห้องที่เก็บฟืนนะคะ ปล่อยไว้ตรงนั้นแล้วกัน ตรงนี้เป็นห้องคนใช้ เอ่อ มีตรงจังรูมเนาะที่เรายังเข้าไปไม่ถึงข้างใน ตรงนี้นะคะ อะไรอ่ะ มันจะไปโผล่ตรงไหนเนี่ย ไปข้างบนเหรอ โผล่ที่ไหนวะ ถ้าเอ๋ยายายา That the lie to mom and dad situation but it was so worth it เหมือนเดิมเลยนี่คือบอกว่า เออ ไอตอนที่ต้องโกหกพ่อกับแม่แต่มันก็คุ้มนะที่จะทำหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ นี่มันเดิมๆเลยอะ บี ซี ไม่อ่านแล้วกันนะ เออเดี๋ยวแต่ว่ามันยังมีไอ้ตู้เซฟนะที่เรายังไม่ได้ ปลดรหัสนี่นะ รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องกลับไปแก้ วิปเปอร์ไม่มีรหัสเนาะ วาดรูปสวยนะเนี่ย กัปตันเอ อืม มีรหัสตู้เซฟไหมฮะ มืดจุงเบย
I don't get Lonnie sometimes. Like, her band, and our zine, and her hair, and everything are all anti-authority. But I watch her in J R O T C, and she's doing drills in perfect formation, following orders, no question. And there's all this stuff in the news about don't ask, don't tell. Like, she's going to join the army and then have to lie about who she is? She said they don't need to know what they don't need to know. Like it was no big deal. This from the girl who trashed her locker to, like, defend my honor. I've learned when to stop arguing, though. I don't think Lonnie even gets Lonnie sometimes.
เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านนะคะ ก็คงจะพูดแค่ประมาณว่าคิดถึงลอนนี่แหละมั้ง เดาว่าอย่างนั้น บีซีเริ่มหลงทางแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันไปโผล่ไหนอะไรยังไงเยอะแยะ นี่คือที่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ตรงห้องนี้ ซึ่งเป็นอยู่ฝั่งที่ เออ เรายังเปิดเข้ามาไม่ได้ แต่ตอนนี้คือเข้ามาได้แล้ว อ๋อ นี่ก็เหมือนเดิมเลยฮะ อะไรก็ไม่รู้ มืดอะ เออเนี่ย ดีหน่อย โอ้ นี่ไง เราเปิดตรงนี้ได้แล้ว ห้องฝั่งนี้ อุ๊ย อะไรอะ อะไรติดอยู่ อืม เซกบี Adult Civil Auditorium คืออะไรอะ No Camera น่าจะเป็นบัตรดูอะไรสักอย่างนะคะ Sam this school was the coolest thing I found in Mexico น่าจะเป็นไอหัวกะโหลกอะไรนั่นน่ะ ที่แต่งสีอะเหมือนกับเราซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ยป่ะ อะไรน่ะ อะไรอีกน่ะ อะไรก็ไม่รู้ไม่อ่านหรอก อืม กระดาษเยอะเนาะ บีซีว่าถ้าเกิดอ่านนะเราน่าจะได้เนื้อหาอะไรบ้างนะคะ เยอะกว่านี้ แต่ บีซีนั้น ขี้เกียจอ่านซะอย่างนั้น
I had an
โอ้
interesting talk with Mom and Dad tonight. One you were never gonna need to have. I mean, you've known, right? I've known. I've known since, like, She-Ra. Mom and Dad didn't, I guess. But they saw the zine and the stuff on the locker, and they were like, is there something we should know about you and Lonnie? And so here's the thing. I was prepared for them to be mad or disappointed or start crying or something, but they were just in denial. You're too young to know what you want. You and Lonnie are just good friends. You just haven't met the right boy. It's a phase. That's what I didn't see coming. That they wouldn't even respect me enough to believe me. Well, joke's on them, 'cause they're in for one very long phase.
เมื่อกี้เหมือนบีซีจะเจออะไรนะมันเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงไมโครเวฟโถ หรือเปล่าวะเสียงตู้เย็น เหมือนเมื่อกี้จะเจอเป็นอะไรนะ มันเป็น เอ่อ ต้นฉบับนิยายนะคะ ที่เหมือนกับแต่งแล้วแบบไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเงี้ย ก็ขยำทิ้ง แต่ก็มีคนมาเขียนเพิ่มว่า อย่ายอมแพ้สิ อะไรทำนองนั้นนะคะ กุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง ที่เรากำลังรื้อตู้เย็นเพื่ออะไร บีซีไม่ได้หิวเลยนะคะ ไม่หิวเลยสักนิดนึง เรารื้อตู้เย็นทำไมเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรให้เล่นเลยถูก ไงมีเทป เทปอะไรวะ เอ่อ อะไรอะ Brad Mobile Some Special อ่ะ นี่มันน่าจะเป็นโรงรถนะคะเนี่ย หนวกหูอ่ะ หนวกหูนี่ไง นี่ตรงนี้ไม่มีไฟเลยเหรอ มืดเชียว อืม มีอะไรให้ บี ซี เล่นได้อีกบ้าง อย่างนี้มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย ไปดูโรงรถสิ มีอะไรให้เล่นบ้าง โรงรถฮะ มีจักรยานกับกระดาษ อืม and I will be away for a long weekend celebrate our anniversary June สามถึงเจ็ด we will be coming in the อะไรอะ John but we will give you call อะไรอะ on the way home เนี่ยจะพ่อเขียนถึงเราป่ะว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปฉลองกันนะก็จะไม่อยู่นะอะไรเงี้ย อะไรอะ แซม มันคืออะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยอย่างเงี้ย ว่าแต่ว่า บี ซี ยังไม่ได้รหัสปลดล็อกไอ้ตู้นั้นเลย บี ซี จะไปหามันได้จากที่ไหน โอ้เฮ้ยบ้านนี้เป็นบ้านที่ใหญ่มากเลยเนี่ยมีแม้กระทั่งโรงเรือนอะ โคตรเท่อะ เป็นอะไรที่ดีงามมาก มีอะไรเยอะแยะเนี่ย Accidental Human อันนี้ยายอีกแล้ว อืม Cover Copy Be Almost เอ่อ นี่มันก็เป็นยี่สิบปี เกือบยี่สิบปีแล้ว เออตั้งแต่ที่จอห์นรัสเซลได้ยินเสียงโทรศัพท์ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการเขียนนิยายนะคะ เป็นนิยายส่วนหนึ่ง อืม เจอ Secret Door ที่ Foyer อีกแล้ว Midnight June Final Preparation are complete ต้องไปที่ตรงนี้ Foyer อยู่ข้างบันไดนะคะ
We agreed our last night together would be our happiest ever, and we'd forget tomorrow was going to come at all. It worked for a while. We had a good time seeing Oscar off, then ran up to the attic to look through our photos, to find one for Lonnie to take with her. And looking at them, I realized they were all in the past, and there wouldn't be any more. I didn't know what I was going to do. Lonnie had her going away show with her band tonight. She's so incredible on stage. When she was singing, I could practically forget everything. That we only had forty-eight hours left. That I don't know what comes next. That I can't live without her. Then she dedicated the last song to me. And I couldn't take it. I was out on the curb in the alley, sobbing till my ribs hurt. I would follow her anywhere, Katie. But I can't. Where she's going. After a long time, she found me. She said she was sorry. She said, I wish things could be different. I just wanted to make you happy. I said, I don't think you can anymore.
โอ้ยดราม่าจังเลย อันนี้คือเหมือนกับแบบเออลอนนี่กับแซมเนี่ยก็เหมือนกับแบบมาใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกันนะคะ แล้วมันก็เหลือแค่เวลาเหลือแค่สองวัน แล้วลอนนี่ก็จะจากไปแล้ว ก็เขาก็นั่งร้องเพลงกันแล้วแบบเหมือนแซมก็แบบเหมือนจะจดจำเหมือนพยายามจะลืมลอนนี่ให้ได้หรืออะไรทำนองนี้ แล้วมันอันนี้เขาพูดถึงความความฝันความหวังกันด้วยว่า เออฉันเหมือนกับลอนนี่อ่ะหวังว่าจะให้แซมมีความสุข อยากจะให้แซมรู้สึกมีความสุขแบบไม่ไม่เครียดไม่อะไรกับเขา ในขณะที่ตัวแซมเองเนี่ยก็บอกกับลอนนี่แบบว่าเธอคงทำไม่ได้แล้วล่ะ แล้วแบบแซมก็แบบมันก็ร้องไห้หนักมากอยากจะตามลอนนี่ไป แต่ก็ตามไปไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าเขาว่าลอนนี่จะไปอยู่ที่ไหนอะไรทำนองนี้นะคะ มีการพูดถึงเราคือเคที่ด้วย Name tag ออสการ์ put back เราต้องทำอะไรต้องจุดเทียนใช่ไหม ด็อกคืออะไรอ่ะ อุ้ยเราเจอ attic key ฉันทำอะไรนี่
The sunset light in this house is the saddest thing I've ever seen. I just want to sleep. When I'm in the attic, it almost feels like Lonnie could still be here. She's just downstairs. I'm just waiting to hear her pull down the hatch and come running up. Maybe I'll go up to the attic and wait.
ว่าแต่เราได้กุญแจมากุญแจไว้ไขห้องไหนเนี่ย แต่มีห้องตรงนี้นะคะ ที่เรายัง เอ่อ ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจเนาะ อยู่ตรงหน้าห้องแซม จากห้องแซมทะลุออกมาพอดี อ๋อมีบันไดไง มีบันไดขึ้นชั้นบนที่ยังไม่ได้ไปดู downstairs เลี้ยวมาทางนี้ โอเค นี่จะอยู่ตรงโซนนี้ มีตรงเนี้ย มีแถวๆเนี้ย เดี๋ยวนะ มันต้องเข้าจากฝั่งโน้น ไม่ดิเขาชี้ว่าตรงนี้นี่นะ หรือว่าหมายถึงตรงนี้ น่าจะใช่นะคะ น่าจะหมายถึงบันไดอันนี้ มี two attic ต้องลองไปดู ต้องไปดู เราได้กุญแจมาแล้วนี่ แต่ บี ซี ก็ยังไม่ได้ไปปลดล็อกตู้เซฟตรงนั้นเลย บอกว่าอยากขึ้นตอนที่ไฟแดง แล้วทำไมอะมีปัญหาจะขึ้นอะเปิดไฟเร็ว อืม อืม แซม กับลอนนี่ โอ้โห น้ำตาไหล ร้องไห้หนักมากให้ตายเถอะ
Oh my God. Katie, I, I fell asleep in the attic, in Lonnie in my old spot, and I missed the first two calls. I just barely caught the third one before the machine got it. And it was Lonnie, on a payphone. She'd been on the bus to Basic, and she said she couldn't, she couldn't think of anything but me and us, and that she couldn't go through with it, with the army and being apart and all of it. And so she got off the bus in Salem. She said, Sam, I want you to pack up everything you can and get in your car and come find me. And let's just drive until we find somewhere. For us. And she asked me if I could do that. And I said yes. Yes.
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนอ่าน ยังอ่านไม่ไม่ครบอ่ะ เออเคที่ฉันหลับไปในห้องใต้หลังคาแล้วก็ เออลอนนี่อะมาเป็นที่เดิมที่ฉันกับลอนนี่เคยมาอยู่ด้วยกัน แล้วฉันก็คิดถึง เวลาที่เรา เออครั้งแรกที่เราโทรคุยกัน ฉันวิ่งออกไป Catch the third one before the machine got it and it was Lonnie on a payphone ก็คือประมาณว่ารีบวิ่งลงไปรับโทรศัพท์ก่อนที่แบบมันจะเข้าระบบตอบรับอัตโนมัติ แล้วก็นั่นก็คือลอนนี่ she been on the ตอนนั้นเธอกำลังอยู่บนรถเมล์ she said she she said she couldn't she couldn't think เธอบอกว่าเธอไม่สามารถคิดอะไรเกี่ยวกับฉัน เกี่ยวกับเรื่องของเราได้อีกแล้ว เพราะหลังจากนี้คือแบบเหมือนแบบ เธอจะคิดแต่เรื่องของเอ่อการฝึกทหารหรืออะไรพวกนี้ Being apart and all of it she got off the bus in Salem น่าจะไปถึงต่างประเทศซาเลมน่าจะเป็นทางตะวันออกกลางบ้าน she said Sam ฉันต้องการให้คุณ pack up everything you can and get in your car and come find me and let's just drive ฮะ เดี๋ยวนะซาเลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น่าจะหมายถึงว่า เออ ไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่ มันต้องเป็นประมาณว่า อืม เหมือนกับ ลอนนี่อาจจะหนีทหารมาแล้วแบบต้องการให้แซมไปแล้ว แล้วก็แบบ เออ she asked me if could ประมาณว่าให้เราให้แซมนะคะ แบบไปรับลอนนี่แล้วก็แบบไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็แซมก็ตัดสินใจตกลงทันที โอ้ยดีงามปุ้งฟิงมุงมิงกุ้งกิ้งบุงจุงเบย จุงเบยจุงเบย แต่จนถึงตอนนี้เราก็ยังน่าจะยังเก็บข้อมูลไม่ครบแต่ในเรื่องมันน่าจะใกล้จบแล้วล่ะ นี่คืออะไรเอ่ย
Katie,
เค ที่ฉันขอโทษนะ
I'm so sorry that I can't be there to see you in person,
แต่ฉันไม่สามารถ ฮะ
that I can't tell you all this myself.
ฉันไม่สามารถบอก คุณได้ตอนที่ฉันเป็นคน
But I hope as you read this journal
แต่หวังว่า คุณจะได้คุณจะได้อ่านอันนี้
and you think back, that you'll understand why I had to do what I did,
คุณจะเข้าใจว่าฉันทำแบบนี้เพื่อ อะไร
and that you won't be sad,
และไม่ต้อง เสียใจนะ
and you won't hate me, and you'll just know
อย่า อย่าเกลียดฉันเลยนะ แต่อยากให้ คุณรู้ว่า
that I am where I need to be. I love you so much, Katie.
เออฉันก็ยังอยาก จะเป็นแบบนี้ ฉันรักคุณนะเคที่
I'll see you again.
แล้วเราจะได้เจอกันนะ
Someday.
สักวัน เดี๋ยว
Love, Sam.
นี่คือ จริงๆคือแซม ตายไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ดีหรือหมายถึง อะไรอะเดี๋ยวนะพี่ซีไม่เข้าเข้าใจว่ะ งง น่าจะหมายถึงว่าเป็นไปได้ว่ารอนนี่อาจจะตายในสงคราม แล้วแซมเองก็ตายไปกับเขาเหรอ หรืออะไรประมาณนั้นเหรอ หรือยังไง ไม่เข้าใจ หรือเป็นเพราะว่าบีซีปลดล็อกของไม่หมด เปิดตู้เซฟไม่ได้ก็เลยแบบ ไม่ได้จบอย่างสวยงามอะไรงี้ปะ เออบีซีว่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ เสียใจเหมือนกันแฮะ เออ ก็ อืมนะสาม part จบก็โอเคแต่ บี ซี คงไม่กลับมาเล่นใหม่นะเอาแค่แบบรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆก็พอเนอะ ให้มันกลับมานั่งแล้วแปลข้อมูลทั้งหมดนี้ บี ซี ว่า บี ซี หมดพลังแน่ๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะแล้วเราก็ไว้มาเจอกันใหม่ part หน้าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ไว้ไว้มาดูกันนะคะก็สำหรับวันวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะดูเครดิตกันไปก่อนนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
And I want you walk away. I'll die if you go, just go, just go, just go. And I want you walk away. So far gone. She's dead real. Not far I can fly alone. I can't even get off the ground. I don't know what else to say. I don't want to push you away. I need your help today. I can't get off the ground.